สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด ก็มาถึงหน้างานแล้วนะคะเนาะ
อายุบ่
เป็ดผู้ใดกินข้าวนะยายไล่ โอ้ นกเป็ดนะ นกเป็ด ป๊าด ตัวใหญ่ขนาด นกสีขาวนะ
เอารถเข้าซองนะท่าน
บ้าเองขี่โอเลยไปเจิงไว้นะกี่นะ
อันดับแรกเดี๋ยวจะให้คุณยายไปซื้ออันนี้ซะก่อน
เอาตัวอย่างไปให้แกดู
เนื่องจาก
ซื้ออยู่ร้านตันตะเลินนะ ลวดเชื่อมละ แต่ต้องเอาตัวอย่างไป เพราะว่ามันไม่ได้ซื้ออันใหญ่ ซื้ออันน้อย ต้องเอาตัวอย่างให้เขาเบิ่ง ก็ได้พากันเลาะเห็ดปวกวะ ให้ยายไร ฮะ
บ่มีหรอก บ่ได้ขึ้นเพิ่นเจ้า ไป
เออ เอาปอกเป็นมันเลย ตาอ้วนไปให้เขาดูน่ะ
เดี๋ยวจะให้คุณยายไปซื้อลวดเชื่อมนะท่าน เนื่องจากลวดเชื่อมที่เรามีอยู่นี่หมดแล้ว เหลืออยู่สี่เส้น
หยิบออกเลยสี่เส้นนั้น เอาแต่ปอกมันไปให้เขาดูน่ะ
เอาตัวเล็กแบบนี้ แพ็คใหญ่ไม่เอา เพราะว่าไฟมันไม่พอ ถ้าเป็นตัวใหญ่ตัว 3 มิลเนี่ย กำลังไฟไม่พอทุกท่าน จำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่ น่าจะไม่เกิน 200
100 กว่าบาทอันนึงนะ
เอายกขึ้น
เอาน้ำอยู่บ่ยายไล่ โอ้ ขับเองแล้วบ่ไอ้ปู <laughs> เอาอยู่บ่ เขาบีบแตรถามนะ น้ำน่ะ
โอเคทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะเอารถซาเล้งเราเข้าไปข้างในนู่น
เขาบ่ถ่าเจ้าได้ บีบแตรถามแล้วบ่ อันนี้เขาได้ ก็สวัสดีค่ะ